สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ ผลการเลือกตั้งที่ออกมาเนี่ยนะครับก็มีการวิพากษ์วิจารณ์กันถึงเหตุผลว่าทำไมพรรครวมไทยสร้างชาติถึงแพ้เพราะอะไร แนวหน้าพาดหัวอย่างนี้ครับบอกว่าสวเสรีวิเคราะห์ทำไมพรรคลุงถึงแพ้ ปัดออกความเห็นเลือกนายกก้าวไกล เนื้อหาใจความเนี่ยนะครับนายเสรีสุวรรณภานนท์ ซึ่งเป็นสมาชิกวุฒิสภาในฐานะที่เป็นประธานคณะกรรมาธิการพัฒนาการเมืองและการมีส่วนร่วมของประชาชนวุฒิสภา เสรีได้ให้สัมภาษณ์ถึงกรณีผลการเลือกตั้งที่ออกมา โดยบอกว่าอย่างนี้ครับ เป็นการสะท้อนให้เห็นว่าประชาชนเนี่ยต้องการจะเปลี่ยน หลังจากที่ขั้วรัฐบาลเดิมทำงานมานานซึ่งกรณีที่ทำงานเป็นรัฐบาลมานานย่อมจะถูกวิพากษ์วิจารณ์และก็ถูกจับตาถูกจับผิดได้มากกว่า ซึ่งก็เป็นเรื่องธรรมดาของการเมือง ส่วนกระแสเรื่องเบื่อหรือไม่เบื่อเนี่ยคงไม่ใช่อารมณ์เบื่อหรอกครับเพราะว่ามันมีปัจจัยหลายปัจจัยที่จะต้องพิจารณากันนะครับอย่างเช่น การทำงานที่ผ่านมาเนี่ยตกเป็นเป้าโจมตีมาโดยตลอดนะครับ ขณะที่พรรคการเมืองคู่แข่งมีนโยบายที่โดนใจทำให้ประชาชนเนี่ยตัดสินใจเลือกอีกฝั่งหนึ่งแต่ว่าอย่างไรก็ตามหากเลือกเพราะความเบื่อการลงคะแนนก็ต้องถูกเททิ้งแหละครับ แต่คะแนนเลือกตั้งเนี่ยพบว่าลงคะแนนให้ทุกพรรคนอกจากนั้นเนี่ยยังพบว่าการสื่อสารทางโซเชียลมีผลต่อการตัดสินใจด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ส่วนทิศทางการจัดตั้งรัฐบาลจากนี้ไปเนี่ย เสรีบอกว่าต้องรอติดตามครับเพราะว่าสวเราไม่สามารถที่จะให้ความเห็นอะไรได้หรอกครับ ประเด็นที่จะต้องพิจารณาก็คือจะตั้งรัฐบาลได้หรือเปล่าเพราะว่าแต่ละพรรคเนี่ยมีเงื่อนไขที่ต้องพูดคุยกันว่าจะรับกันได้หรือไม่อย่างไร แต่เอาละครับอย่างไรก็ตามเนี่ยการทำงานตามนโยบายเนี่ยผมมองว่าควรจะให้โอกาสในการทำงานนะครับ เงื่อนไขของพรรคการเมืองต่างๆเชื่อว่าจะไม่ทำให้เกิดเดดล็อกทางการเมืองหรือว่าก่อให้เกิดความไม่สงบขึ้นในบ้านเมืองนะครับประเด็นที่เกี่ยวข้องกับนโยบายการเมืองอย่างเช่นการแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยเป็นประเด็นที่สวร่วมสนับสนุนอยู่ แต่ขณะเดียวกันการจะแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 เนี่ย อาจจะเกิดเรื่องขึ้นมาก็ได้นะครับเพราะว่ามีคนที่ไม่เห็นด้วยนะครับ